บ้านเดี่ยว สอง ชั้นโซนคลองสามวา พระยาสุเรนทร์แนะนำหลังนี้เลยค่ะ หมู่บ้านชัยพฤกษ์รามอินทราพระยาสุเรนทร์โครงการก็จะอยู่ซอยพระยาสุเรนทร์สามสิบ นะคะ ทางเข้าโครงการร่มรื่นมากเลยค่ะ เราเข้าไปดูที่ส่วนกลางกันก่อนนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะและสนามหญ้าขนาดใหญ่ มีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำและฟิตเนสค่ะ เราเข้าไปดูบ้านของเรากันค่ะ บ้านของเราก็จะอยู่ที่ซอย แปด นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นหลังมุมค่ะ เนื้อที่ ห้าสิบสองจุดแปด ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำจอดรถได้ สอง คันค่ะ จะเห็นว่าหน้าบ้านและรอบๆบ้านสามารถทำสวนได้เลยนะคะ เราเข้าไปดูภายในกันค่ะ เปิดเข้ามาโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ วางโซฟาขนาดใหญ่และชั้นวางทีวีได้ค่ะ ถัดเข้ามาโซนนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ และด้านในก็จะเป็นห้องครัว มีประตูเดินออกไปทางหลังบ้านได้ค่ะ ส่วนประตูนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านล่างนะคะ เราขึ้นไปดูต่อกันที่ชั้นสองค่ะ เปิดเข้ามาห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ วางเตียงขนาด ห้า ฟุต พร้อมตู้เสื้อผ้าได้เลยค่ะ ส่วนอีกห้องนึงก็จะเป็นห้องน้ำด้านบนนะคะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ มีขนาดใหญ่ขึ้นมา วางเตียงขนาดใหญ่สุดได้เลยค่ะ มีพื้นที่เหลือ ห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ มีขนาดใหญ่สุดเลยค่ะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องนี้มีระเบียงในตัวด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวโซนคลองสามวาพระยาสุเรนทร์แนะนำหลังนี้เลยค่ะ สนใจ inbox ข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ